สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ คลิปนี้จริงๆควรจะต้องเป็น intro จิงกะเบล จิงกะเบล จิงเกิล all the way น่าจะเป็น intro จิงกะเบลซะมากกว่านะคะ แต่ปรากฏว่าเอาละค่ะ เราไม่มี เดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมเป็น intro จิงกะเบลจะดีที่สุด ค่ะ ดิฉันอธิบายนำหน้านิดหนึ่งนะคะ วรรคเนี้ยตัดออกมาจากไลฟ์สดเมื่อเช้าที่มีชื่อว่ากรรมสนองนะคะ เวรกรรมตามสนองอะไรทำนองเนี้ยนะคะ แค่อ่านก็น่าจะพอเดาได้ว่าหมายถึงใครทีเนี้ย เวรกรรมตามสนองใครมันพอเดาได้ แต่พอเข้าไปฟังตลอดแล้วทำให้ดิฉันตัดสินใจ ดูดคลิป แคปไว้ทุกอย่าง เพราะคิดว่าคลิปนี้มีทรงคุณค่ามาก ที่จะเอาไปเปิดในวันจิงกะเบลบนศาลนะคะ ทรงคุณค่าจริงๆ เดี๋ยวไปฟังกัน เขาว่าใครบางคน ไม่เคารพคำสาบานคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับศาล แต่ก็จะมีคนบางคน ก็ผิดคำสัญญาที่ได้เขียน ไม่ใช่แค่ให้ ที่ได้เขียน ใน ความตกลงบางความตกลงนะคะ นี่ไม่ใช่การผิดครั้งแรกผิดมาเรื่อยๆหลายๆครั้ง เพราะว่า กลิ่นเงิน YouTube มันหอมหวน มีเรื่องมีราวมีคอนเทนต์กูอดไม่ได้กูต้องพูด เพราะว่าไส้กิ่วแล้วไม่มีจะแดกค่ะ
ปัญหาคืออาการโวยวาย อาการโวยวาย โวยวาย คนก็เลยจะเห็นหมดแหละ คนเขาก็เลยเห็นหมด ป้าอ้วนสวัสดีครับคุณทองพินสวัสดีครับผม นั่นแหละ <coughs> สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมก็ขำดี เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ อยู่ที่สภ.และแต่อยู่ในคลิปของอวตารเขารู้แล้วนะ อันเนี้ย คุณรู้ไหม ผมขำตรงไหน ตอนที่อยู่ในศาลไคฟง ตอนที่อยู่ในศาลไคฟง เขาถามว่าคุณรู้จักคนชื่อ ยานยันเข่าบุหลันบาลสีไหม เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม ไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จัก เขาบอกว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จักอียานยันเข่าบาลสีไม่รู้จัก อยู่ในนั้นเขาบอกว่าไม่รู้จัก แต่ออกมาก็ออกมาบอกว่าขอโทษนะที่บอกว่าไม่รู้จัก คุณเห็นไหม คุณเห็นคนที่ไม่เคารพการสาบาน อยู่ในศาลไคฟงเนี่ยนะเขาต้องให้สาบานตนนะ คนที่ไม่เกรงกลัวต่อคำสาบานเลยเนี่ย โอ้ มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวนะ แล้วเมื่อวานเนี่ยมันทำให้เห็น อีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่งที่เขาโกหก จริงๆแล้วเนี่ย จะอธิบายยังไงก็ช่างครับ
On est ensemble ce matin jusqu'à 10h, c'est la Fun Family avec nos deux invités, Antonia Dorin d'Angers.
ดิฉันฟังยังไม่ได้ตลอดคลิปนะคะ แต่ตั้งแต่ต้นๆก็เกริ่นถึงเรื่องเมื่อวานความไม่เหมาะสม เข้าไปอารมณ์ร้อนคุมอารมณ์ไม่อยู่ อันนั้นยังเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ เหตุการณ์ปกติอยู่นะคะ ก็พอพูดได้บ้าง พอพูดได้บ้าง แต่ทีนี้วรรคที่ดิฉันเอามาให้ดูเขากล่าวหาว่าสาวิตรีโกหก เริ่มตั้งแต่ว่าสาวิคือไปเอาใน คลิปของไอ้ใหม่ชาละวันที่ตัดออกมาว่าสาวิตรีบอกว่าสาวิตรีไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะมา สาวิตรีไม่รู้จริงๆค่ะ ว่าใครจะมาเรื่องอะไรยังไง แต่ทุกคนก็สาวิตรีก็เหมือนกับทุกๆคนที่รู้จากปากคำของไอ้แคะกับไอ้โข่งแล้วก็ขี้ข้าของมัน ซึ่งโปรโมทมาตั้งแต่หาแดกมาไม่รู้เกือบ100คลิปนะคะ กว่าที่จะมาถึงวันนี้ว่าวันที่ 14 มึงตายแน่ จะมีเจ้าหน้าที่ไปล้อมบ้านไปนั่นไปนี่ แต่สิ่งที่พวกเขาพูดก่อนนั้น มันจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ เพราะคนพวกนี้ชอบทำคอนเทนต์อย่างนี้ ดังนั้นสาวิตรีก็รู้เหมือนเราทุกคนว่าไอ้3ตัวบาทเนี่ยทำคอนเทนต์อย่างนี้กัน เขาไม่รู้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจบ่อบาดาล เพราะตัวเจ้าหน้าที่บาดาลก็ไม่ได้แจ้ง ทำไมถึงไม่แจ้งก็ไม่รู้นะคะ แทนที่จะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้ผู้ใหญ่บ้านมาแจ้งเตือน กลับก่อนที่จะมาไปหาตำรวจไปบอกตำรวจให้ตำรวจไปแจ้งสาวิตรี ตำรวจมีหน้าที่อะไรในนี้คะ ป่าไม้เวลาเขาร้องเรียนกี่รอบกี่รอบกี่รอบป่าไม้ไปตามตำรวจมาด้วยไหมไม่เขาร้องเรียนมีสิทธิ์ลงไปตรวจสอบใช่ แต่เขายังไม่ได้มีความผิดอะไร เอาตำรวจมาล้อมบ้านเขาทำไม ใช่ไหม และนี่แหละค่ะ และไอ้ไหลก็มีการบอกว่าสาวิตรีพูดโกหกนะคะ เรียกว่าเบิกความเท็จในชั้นศาล เพราะเขาก็พูดเองว่าสาบานไปแล้วนะ ดิฉันไม่รู้ว่าคำถามว่ารู้จักยานยันข่าวหรือบุหลันมนสีไหม รู้จักแบบไหน ถ้ารู้จักเป็นการส่วนตัวเธอตอบจริง ไม่ได้รู้จักอะไรเป็นการส่วนตัว โดยเฉพาะในตอนนั้น เรายังไม่ได้อะไรกันมากมายเพียงแต่เราถูก พวกคุณมาบอกว่าเป็นแม่ลูกกัน เราก็เลยแค่เล่น รู้จักกันตรงนั้น ไม่ได้รู้จักอะไรมากกว่านี้แล้วการที่เขาฟ้องคุณว่าคุณไปด่าเขาว่าเขาจะทำปิตุฆาตมาตุฆาตเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับเขารู้จักบุหลันบาลสีหรือไม่ แต่คุณเอาเรื่องเก่าเอาเรื่องนี้ออกมาชี้ว่าเขาเป็นคนโกหกโกหกต่อหน้าศาลตรงนี้แหละค่ะสนธิสัญญาจิงกะเบลน่าจะถูกคุณฉีกขาดไปแล้ว เพราะฉะนั้นพูดอะไรออกไปกรรมเวรกรรมตามสนองคุณ คุณรู้ใช่ไหม ว่าวันที่25ถ้าไม่มีการถอนฟ้อง แล้วคนที่คุณเดี๋ยวก็แซะเขาว่าเขาโกหกเขานั่นเขานี่ทั้งที่ได้มีการเขียนสัญญากันไว้แล้ว ว่าจะไม่ข้องเกี่ยวกัน เขาก็เตือนคุณดีๆย้ำเตือนว่าระวังนะน้อง หยุดเถอะ คุณก็ไม่หยุด แล้วคุณก็พลาดมาไม่รู้กี่ครั้ง ที่ไปใส่ร้ายใส่ความเขาไปว่าเขาเพียงเพื่อหวังคอนเทนต์หวังให้ FC เฮ หวังให้คนเข้ามาดูและได้เงินจาก YouTube ตรงนี้จะเป็นจุดที่ สนธิสัญญาจิงกระเบนของพวกคุณจะถูกฉีกโดยตัวคุณเองเป็นคนทำผิดสัญญา สาวิตรีมีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่ละ ว่ากันไปตามนั้นดีกว่า เพราะว่าคุณเองพูดหลายครั้งว่าตอนนี้พูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวรอให้พ้นวันที่25ก่อน คุณจะจัดหนักจัดเต็มนั่นคือคุณไม่ได้มีความสำนึกเลย เพียงแต่ตอนนี้คุณไปติดสัญญา แต่เนี่ย คุณก็ยังผิดอีกจนได้ ไปใส่ร้ายใส่ความเขาว่าเขาเป็นคนโกหก เต็มๆนะเพราะฉะนั้นเตรียมรับเวรรับกรรมวันที่25ถ้าเขาโดดหนีกราบคุณคุณรู้วันที่25คุณต้องทำอะไร คุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรถ้าเขาไม่รับตรงนั้นเลย คุณรู้ว่าในศาลจะเกิดอะไรขึ้น ท่านบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าคุณแพ้มาคดีหนึ่ง คดีสองคุณรู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ท่านถึงเมตตา ขอกับฝั่งโจทย์คุณให้ คุณได้ประโยชน์ล้วนๆนะคะจากการถอนฟ้องวันที่25แต่คุณก็ยัง ชาติชั่วสารเลว ผิดคำสัญญา ก็รับกรรมไปเถอะค่ะ